ได้เวลาสแต็กอีกเช่นเคยพี่น้อง เดี๋ยวลองมาเป็นฝรั่งดูสักวันดูวันนี้ ลองมาเป็นฝรั่งดูสักวันดูคาโบนาร่า จะดีไหมไหนลองมาเป็นฝรั่งดูดู ไขมันล้วนๆ ไม่อ้วนจะไปไหน ควันหุยๆเลย มาเด้อ ใครอยากชิมอาหารฝรั่ง นานๆกินก็ได้อยู่พี่น้อง นะครับทุกวันไม่ไหวหรอก ถ้าใส่ผงชูรสจักหน่อยนี่จึงน่าจะคือ ทำไมฝรั่งก็กินได้เนาะ มันก็อร่อยอยู่หรอกพี่น้องแต่ว่ามันเลี่ยน ไม่มีอะไรกินพอกินเล่นๆน้องหัวได้อยู่หรอก เพราะว่า ไม่รู้แห่งจะกินอะไรดาววันเนี้ย กินสเต็กก็ไม่ไหว โบนาร่าแล้วกันง่ายดิ สเต็กก็ไม่ไหวแล้วแต่จะซอยจุเพราะว่า มันทางของเราสเต็กไม่ใช่ทางของเราไง ถ้าซอยจุน้ำจิ้มขมอำลำนี่เบา ปกติก็ไม่ค่อยกินหรอกเลย นานทีกินถ้ากินก็จะเป็น เอามาทำผัดกะเพรามากกว่าสปาเกตตี้ผัดกะเพราอะไรเงี้ย คาโบนาร่ามันเลี่ยน เดี๋ยวอ้วน แต่ว่าวันนี้ไม่รู้แห้งจริง กินน้ำขวดทำไมส้มหลายก็เบื่อ เลย สปาเกตตี้แล้วกัน ลองเป็นฝรั่งดู ฝรั่งโค ฝรั่งโคราช เนี่ยฝนแล้วลืมมืดวันเลยพี่น้องเพิ่งหยุด เมื่อเชิงคือแล้วก็มันเลี่ยน ฝรั่งบางคนน่ะสั่งกินทุกวัน คาโบนาร่า กินเพื่ออยู่พี่น้องต้องอะไรมากมายแล้วเนี่ย กินในที่มันมีแหละไม่ต้องเสียตังค์ มาคำสุดท้ายเพื่อพี่น้อง